สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าววันบ้านทีวีช่อง เจ็ดสิบสาม นะครับลงพื้นที่ อำเภอพระแสง อำเภอชัยบุรีนะครับวันนี้ ทางอำเภอเขามีการฉีดวัคซีนพี่น้องประชาชนที่มาลงทะเบียนกันนะครับเพราะฉะนั้น บรรยากาศนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง ผมจะนำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศที่ หน้าอำเภอพระแสงกันนะครับโดยท่านนายอำเภอนายธวัฒน์หงบินนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียง ท่านนายอำเภอนายธวัฒน์หงบินกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อที่อำเภอชัยบุรีนะฮะวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอกันด้วยนายอำเภอชัยบุรี แล้วก็รวมไปถึงหัวหน้าสาธารณสุขของ อำเภอชัยบุรีกันด้วยเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมนายธวัฒน์ หงดินนายอำเภอพระแสงนะครับวันนี้ต้องขออนุญาต กราบเรียนสถานการณ์ของการฉีดวัคซีน นะครับซึ่งเป็นวันที่เปิดพร้อมกันเป็นทางการวันแรกนะครับวันที่เจ็ดมิถุนายนวันนี้นะครับสถานที่ที่เราใช้จัดก็คือศาลาอเนกประสงค์ของเทศบาลตำบลย่านดินแดงนะครับซึ่งวันนี้ตั้งแต่เช้าก็มีพี่น้องประชาชนนะครับคนที่ลงทะเบียนจองวัคซีนกับหมอพร้อมและก็ เจ้าหน้าที่กลุ่มเสี่ยงนะครับซึ่งอยู่อยู่ปฏิบัติงานเนี่ยแล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ตามแผนการฉีดวัคซีนก็ทยอยมาฉีดวัคซีนวันนี้ตั้งแต่เช้านะครับการฉีดเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ครับตอนนี้ก็เราเดินทาง มาถึงอำเภอชัยบุรีกันแล้วนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็ มีพี่น้องประชาชนมารอคิว ฉีดวัคซีนกันวันนี้นะครับรวมไปถึงพี่น้องประชาชนจำนวนมากกันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะเข้าไปในอาคาร ฉีดวัคซีนก็จะมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอสมนะครับ ตรวจอุณหภูมิคัดกรองกันเสียก่อนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพี่น้อง ตามผมไปชมพร้อมๆกันครับเชิญครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับอำเภอชัยบุรีนะครับก็ได้บูรณาการนะครับกับทุกภาคส่วนนะครับทั้งสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลพี่น้องอสมพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับได้จะคิกออฟนะครับฉีดวัคซีนตามนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยวันนี้เรามีกลุ่มเป้าหมายอยู่นะครับสามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือกลุ่มบุคลากรนะครับทางการแพทย์ นะครับกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มด่านหน้ากลุ่มที่สามก็คือกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรค นะครับเจ็ดโรคกับผู้สูงอายุนะครับซึ่งเรานะครับรอบนี้ได้วัคซีนมาทั้งหมดหกร้อยห้าสิบโดสนะครับ
ผมพิสิทธิ์แป้นหอมสาธารณสุขอำเภอชัยบุรีวันนี้นะครับทางทีมสาธารณสุขนะครับก็ได้จัดกิจกรรมบริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่อำเภอชัยบุรีนะครับซึ่งในรอบแรกก็จะมีเป้าหมายของวัคซีนมาจำนวนหกร้อยห้าสิบโดสนะครับแบ่งฉีดวันที่เจ็ดนะครับวันนี้จำนวนสองร้อยสิบโดสนะครับแล้วก็วันที่แปด คือพรุ่งนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบโดสนะครับซึ่งในการให้บริการในวันนี้นะครับส่วนใหญ่เราได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกภาคส่วน
ดิฉันแพทย์หญิงวิลาสินีฉิมภักดีผู้อำนวยการโรงพยาบาลชัยบุรีนะคะวันนี้ก็มาที่จุดฉีดวัคซีนนะคะที่ศาลาประชาคมอำเภอชัยบุรีนะคะก็มีประชาชนมาให้ความสนใจแล้วก็เข้าร่วมการฉีดวัคซีนนะคะในครั้งนี้ก็ จำนวนมากนะคะสำหรับ อาการข้างเคียงของการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะหลังจากสามสิบนาทีครบเนี่ยเราก็จะแนะนำให้กลับไปสังเกตอาการที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีอาการเนี่ยก็ติดต่ออสมนะคะหรือว่าติดต่อมาที่ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของของโรงพยาบาลหรือว่าของอำเภอได้เลยนะคะ
อุดรนาถลางสาธารณสุขอำเภอเคียนซา วันนี้ทางท่านนายอำเภอสันติบุญรอดได้มาเป็นประธานคิกออฟ ในการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า รวมกับทางโรงพยาบาล ท้องที่ท้องถิ่นอสม แล้วก็พี่น้องประชาชน ซึ่งอำเภอเคียนซาเรา มีเป้าหมายในการฉีดวัคซีน ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกนะครับคิกออฟของอำเภอเคียนซา ก็สามร้อยสี่สิบคนนะครับ ก็จะมีเป้าหมาย ซึ่งให้หัวหน้าส่วน ทั้งหมดประมาณห้าสิบคนนะครับ คิกออฟก็มาดำเนินการ ที่อบต.เคียนซา นะครับ ก็ประกอบด้วยท่านนายอำเภอสันติบุญรอดมาเป็นประธานแล้วก็ท้องที่ท้องถิ่นอสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข แล้วก็โรงพยาบาลนะครับได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับวันนี้ในการ ฉีดวัคซีนหรือว่าคิกออฟเป็นวันแรกของอำเภอเคียนซานะครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ ศาลาประชุมหมู่ที่เจ็ด ตำบลเคียนซาอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับวันนี้ก็ มาโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์นะครับเดี๋ยวเชิญผมไปชมพร้อมๆกันครับเชิญครับ
ครับก็ สำหรับโครงการนี้นะครับก็เป็นโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด ตามยุทธศาสตร์ชาตินะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโดยกองบัญชาการ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับได้เสนอโครงการนะครับให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับให้ ทุกสถานีตำรวจภูธร และก็ สถานีตำรวจนครบาลนะครับทุกที่นะครับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าแห่งนะครับดำเนินการ ชุมชนตามโครงการชุมชนยั่งยืนนะครับซึ่งโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่มีความสำคัญนะครับทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดนะครับและก็ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ให้ความสำคัญกับโครงการนี้มากนะครับ วันนี้นะครับทางท่านผู้ว่าการนะครับจึงได้สั่งการให้ผมนะครับ มาร่วมนะครับในพิธีเปิดนะครับของ โครงการชุมชนยั่งยืนในส่วนของสถานีตำรวจภูธรเคียนซา นะครับ
ครับผมพันตำรวจเอกศิรชัยเกิดศรีผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเคียนซาครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นการเปิดศูนย์โครงการ ชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับของสภ.เคียนซานะครับโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนครับโดยเฉพาะทั้งทางท่านนายอำเภอนะครับสาธารณสุขอำเภอนะครับผอ.โรงพยาบาลนะครับ กำนัน ในพื้นที่นะครับโดยเรากำหนด การ ชุมชนไว้หนึ่งเป้าหมายคือหมู่ที่เจ็ดนะครับหมู่บ้านสุธรรม เจริญพัฒนานะครับ ของตำบลเคียนซานะครับโดยเป้าหมายเราต้องการที่จะให้ หมู่บ้านหมู่ที่เจ็ดนี้ปลอดจากยาเสพติดครับโดยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่และชุมชนนะครับในการสแกนหาช่วยเหลือแนะนำ และคอยเป็นพี่เลี้ยงให้ชุมชนปลอดจากยาเสพติด ทำให้สังคมเรา ปลอดจากยาเสพติดนะครับก็หวังว่าการดำเนินการโครงการในครั้งนี้คงจะประสบความสำเร็จนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ ผม นายอำเภอเคียนซาก็ได้มาร่วมกิจกรรม โครงการการดำเนินงานชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามแนวยุทธศาสตร์ชาตินะครับซึ่งเป็นโครงการ ซึ่งได้ริเริ่มโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดย มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนนะครับซึ่งในเบื้องต้นได้กำหนดเป็นหมู่บ้านนำร่องอำเภอละหนึ่งหมู่บ้านนะครับ สำหรับอำเภอเคียนซาได้กำหนด หมู่ที่เจ็ดตำบลเคียนซาเป็นหมู่บ้านนำร่องนะครับซึ่งวันนี้ได้มีการประชุมเพื่อที่จะ พิธีเปิดแล้วก็ลงนามบันทึก ความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งโครงการนี้ก็จะ บูรณาการการร่วมมือจากทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงประชาชนในพื้นที่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะระดมการมีส่วนร่วมจาก ทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนให้ร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับโดยในเบื้องต้นได้แบ่งกลุ่ม บ้านในพื้นที่หมู่บ้านออกเป็นสี่กลุ่มสี่กลุ่มบ้านนะครับซึ่งจะ จัดตั้งทีมงานขึ้นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในแต่ละกลุ่มนะครับซึ่งก็ประกอบด้วย เจ้าพนักงานฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจนะครับ วัตถุประสงค์หลักจริงๆก็เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านให้หมดไปนะครับและท้ายที่สุดผลที่คาดหวังก็คือว่าจะเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติด สามารถปักธงขาวเพื่อแสดงให้เห็นว่าเป็นหมู่บ้านปลอดยาเสพติดได้อย่างแท้จริงครับ
สนับสนุนโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus